สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาประมวล สรุป How to inspire students เล่มที่ 3 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะที่หนูจะมาพูด ในเรื่องนี้หลักๆก็จะมีอยู่ว่าก็คือหลักๆที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของการสอนทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน ของวิเศษต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสอน การบิวอารมณ์ องค์ประกอบในการเรียนรู้มีอะไรบ้างนะคะ เทคนิคต่างๆ ประสบการณ์ในการเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มแรก แล้วก็จะเห็นรุ่นพี่ตั้งแต่รุ่นพี่เข้ามาใหม่จนกระทั่งรุ่นพี่เนี่ย จบสัมมนา2ได้เลยนะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการบิวอารมณ์ การเสริมแรง แล้วก็แนวทางในการจัดการเรียนรู้ของอาจารย์แล้วก็ของพี่ๆนะคะ สิ่งที่หนูได้เรียนรู้วันนี้ก็คือ1เหตุผลสำคัญที่ ก็ต้องมีการสอนทักษะชีวิตให้กับผู้เรียนนะคะ ก็เนื่องจากว่า โลกปัจจุบันของเราเนี่ยนะคะ มันเต็มไปด้วยพิษภัยต่างๆ ทางสังคมทางโลกออนไลน์ หรือในชีวิตปกติของเราอย่างเช่น การถูกบูลลี่ การถูกดุด่า การที่ยังมีคนที่มีแนวคิดหรือว่าแนวทางการสอนแบบเดิมๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดนะคะ แต่ว่า มันไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ผู้เรียนในยุคปัจจุบันได้ ซึ่ง ผู้เรียนหลายคนก็ จะเริ่มที่จะมีปัญหาในเรื่องของความคิด ปัญหาทางจิตใจ ซึ่งแบ่งหลักๆออกเป็น 6 อันนะคะ ได้แก่ทักษะชีวิต 6 ด้าน ในบางคนก็ขาดในเรื่องของ การจัดการตัวเอง ขาดในเรื่องของความคิดขั้นสูง ขาดการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น ขาดการทำงานเป็นทีม ขาดการมีปฏิสัมพันธ์กับสังคม แล้วก็จนถึงเรื่องของ การไม่ได้เป็นพลเมืองที่ดีให้กับประเทศชาติแล้วก็สังคม อันสุดท้ายเลยก็คือ <coughs> ไม่สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติหรือว่าวิทยาการต่างๆได้ เพราะว่าเป็นปัญหาตั้งแต่แรก เป็นปัญหาตั้งแต่เรื่องของระบบความคิด แล้วก็สภาพจิตใจของผู้เรียนนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเราเนี่ย จำเป็นมากๆที่จะต้องสอนทักษะชีวิตทั้ง 6 ด้านเนี้ยหรือว่ามากกว่านี้นะคะให้กับผู้เรียนนั่นเอง <coughs> ซึ่งพอเป็นการเรียนใหม่ๆนะคะ เขาเนี่ยอาจจะชินกับการเรียนแบบเดิม ไม่ว่าจะเป็นการสอนที่ยัดยัดยัดเนื้อหา รีบสอนรีบจบ รีบเรียนรีบรู้ นะคะ อันนี้ก็ทำให้เกิดการตกหล่น มันก็อาจจะดีสำหรับ เด็กบางกลุ่มอะเด็กที่แบบเด็กปัญญาเลิศ คือมันเป็นเพียงแค่กลุ่ม เล็กๆเท่านั้นค่ะที่มันสามารถตอบโจทย์การสอนแบบเดิมได้ ซึ่งมันก็มีผู้เรียนมากมายเลยที่ เป็นปัญหาแล้วก็ปิดใจที่จะเรียนรู้กับเทคโนโลยีการสอนใหม่ๆอันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงของวิเศษอันหนึ่งค่ะ ก็คือการสอนโดยใช้ MTIC Model แล้วก็การสอนด้วยการสอดแทรกเอาเรื่องของทักษะชีวิต เข้ามาสอนให้กับผู้เรียนนะคะ ในประสบการณ์ของพี่ๆก็มีทั้งการร้องไห้เสียใจ การที่เขาดุด่าว่ากล่าวอาจารย์ก็มีนะคะ <coughs> ซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ ทำให้ ถึงขั้นแบบพยายามตั้งแง่คิด ตั้งกำแพงสูงโด่ไว้ก่อนว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันแบบใหม่อ่ะ มันไม่คุ้นเลยอ่ะ ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่แปลกหรอก ถ้าที่เราจะแบบว่าตั้งกำแพงสูงขึ้นแบบนั้น คำหนึ่งที่หนูจำได้ขึ้นใจเลยก็คือแบบ คือมันเป็นวิธีหนึ่งที่มนุษย์เนี่ย เขาใช้ ในการรับหรือว่าจัดการกับปัญหานั้นๆนะคะ เป็นการป้องกันตัวเองแบบไม่ให้ลุกล้ำไปสู่สิ่งที่เขารู้สึกว่ามันแย่ หรือปัญหาที่มันท้าทายนะคะ แต่ก็มีเทคนิคนะคะที่จะดึงเอาเขาเหล่านี้เนี่ยให้ผู้เรียนเหล่านี้เปิดใจ ให้ผู้เรียนรู้สึกอินฟินนะคะ แล้วก็อยากที่จะเรียนรู้ ของวิเศษที่จะช่วยรุ่นพี่ของเราเนี่ยจะเป็นอะไรนะคะ ก็ ซึ่งเราเนี่ยจะมาพูดถึง MTIC Model ก็จะแบ่งในเรื่องของขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปนะคะ ซึ่งขั้นนำนะคะก็คือ introduction นะคะ ส่วนขั้นที่2ก็คือการสร้างแรงจูงใจ ให้ผู้เรียนเนี่ย คือเป็นการนำให้ผู้เรียนรู้สึกสนุก แล้วก็ เราก็จะสร้างเรื่องราวบิวอารมณ์ให้กับผู้เรียน <coughs> ได้อินกับบทเรียนนะคะ อินกับการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น ขั้นที่3ก็คือประสบการณ์เดิมของผู้เรียน <coughs> ไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านดีและด้านไม่ดีนะคะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราในฐานะครูผู้สอน มันสะท้อนให้เห็นว่าเด็กเนี่ยผ่านอะไรมาบ้าง นะคะ เราก็จะได้เข้าใจผู้เรียนในแต่ละบุคคลว่า บุคคลคนนี้มีปัญหานะ หรือบุคคลคนนี้มีเซลล์ที่ดี มี ทัศนคติที่ดี เขาอาจจะ <coughs> มาเล่าเรื่องที่เขาประทับใจมากๆ หรือว่า จะได้เห็นมุมมองความคิดการสะท้อนกลับของเพื่อนในชั้นเรียนด้วยว่าแบบ แต่ละบุคคลมีแนวความคิดอย่างไร โดยพื้นฐานของ ความเป็นครูเนี่ย เราจะต้องไม่ตัดสินเด็ก แล้วก็ไม่ไปว่าเด็กโดยตรง เราจะพยายามสะท้อนโดยใช้คำถามให้เด็กได้คิดว่า สิ่งนี้สิ่งนั้นดีหรือไม่ดี แล้วก็พยายามให้เขาคิดวิเคราะห์ แยกแยะไปนะคะ โดยใช้แบบ เนื่องจากทฤษฎีอันนี้นะคะในการสอนอันใหม่เนี่ย มีหลายคนที่มีมุมมองต่อสิ่งเหล่านี้แบบผิดๆแล้วก็แบบที่สร้างกำแพงขึ้น ก่อนนะสร้างกำแพงขึ้นก่อนที่แบบว่าจะได้สัมผัสจะได้เรียนรู้ อาจารย์ก็จะมีการบิวนะคะคือ ขอแค่ให้เราเปิดใจโดยการสร้างแรงจูงใจเล็กๆในการนำเอาเรื่องราวของ พี่ๆนะคะ อย่างเช่นเรื่องราวที่ มีมุมมองต่อการนำเสนอหรือว่าการทำวิจัยในชั้นเรียน หลายๆคนเนี่ยพอคิดถึงการทำวิจัย ก็คือ พอแค่นึกถึงระเบียบวิจัยอ่ะมันก็ยากมากๆใช่ไหมคะแล้วก็ต้องใช้เวลาต้องใช้ความคิดหนักหน่วง แต่เขาอาจจะลืมไปว่าวิจัยนั้นอ่ะ มันเป็นแค่ การคิดกลวิธีเพื่อที่จะหามาแก้ปัญหาพฤติกรรมเด็กๆในชั้นเรียนของเขานะคะ แล้วก็ถือว่าเอามาใช้ให้เป็นการปรับแก้พฤติกรรมการเรียนรู้ ของเด็กให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ ทำให้ผู้เรียนหรือว่าเด็กของเราเนี่ยเรียนรู้ได้ดีแค่นั้นเองนะคะ มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ถ้าเรามีมุมมองแบบนี้มันก็จะผ่านไปได้เร็วค่ะ แล้วเราก็จะพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือที่มันขาวสะอาดตาได้ หรือว่าจะเป็นมุมมองที่เด็กมีต่อปัญหานะคะ มีเคสที่เด็ก น้อยใจค่ะว่า แม่เนี่ยไม่ซื้อของเล่นให้เขาไม่ซื้อของให้เขา คือซื้อแต่ให้น้องนะคะ เป็นการที่เด็กมีมุมมองแบบผิดกับปัญหานั้นๆ คือบางทีอ่ะอาจจะเด็กเขาอาจจะไม่ได้มองกลับไปเนาะถึงภูมิหลังว่าแบบ เรื่องราวก่อนที่แม่เนี่ยจะได้ตังมาหรือว่าในอดีตเนี่ยเขาอ่ะอาจจะได้ของมากมายแล้วแต่น้องเนี่ยยังไม่ได้อะไรสักชิ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเราอาจจะแบบว่า เติบโตมากพอแล้วที่ จะสามารถหาเองได้แต่ว่าน้องอ่ะยังจำเป็นที่ จะต้องได้รับโอกาสได้รับสิ่งต่างๆจากแม่อยู่แบบนี้เป็นต้นนะคะ ในที่นี้เราก็จะมาพูดถึงแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญแล้วก็ง่ายๆเลยค่ะ ทุกคนคิดว่าอะไรคะ อาจารย์ก็จะบอกไว้ว่ามันคือ เรื่องของอาจารย์หรือเรื่องของครูนั่นเองนะคะ ทุกคนอ่ะแบบ เรียนรู้ผ่านครูได้เลย ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ ว่าแบบ ไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์ นักศาสนา เราก็มักจะเรียนรู้ผ่านตัวกลางอันหนึ่งก็คือครูนะคะ ครูก็จะไปอ่านตำรา แล้วเด็กก็มาเรียนกับครู เช่นในอดีตนะเราก็จะไปเรียนที่วัดใช่ไหมคะ นักปราชญ์หรือว่าพระท่านเนี่ยก็จะเป็นครูของเรา ซึ่งมันเรียนรู้ได้ง่าย มาสู่คำถามที่2นะคะ ก็คือเมื่อเรารู้แล้วว่าบุคคลไหนที่สำคัญต่อการเรียนรู้ เป็นแหล่งเรียนรู้ของเด็กอะ แล้วเราจะพัฒนาบุคคลนั้นยังไง มันสะท้อนถึงเราในฐานะครูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง คือถ้าเราจะต้องไปเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคนอื่นๆเนี่ย เราจะต้องเตรียมอะไรให้กับตัวเองบ้าง ในโจทย์ของการเตรียมความพร้อมในการเป็นครูในอนาคตนะ มันก็จะเป็นอะไรได้บ้างนะคะ อนาคตเด็กอาจจะเข้าถึงเทคโนโลยีได้ทันท่วงที เพราะว่าจะเป็นการตอบคำถามการทำแบบฝึกหัดโดยใช้ ChatGPT ที่เขาฮิตๆกันช่วงนี้นะคะ คือบทเรียนสำเร็จรูปมันเต็มแล้วก็มีมากมาย มันมีเต็มไปหมดเลยค่ะ บนโลกอินเทอร์เน็ต เราจะทำยังไงล่ะ ให้เด็กฉลาดที่จะรู้จักใช้สิ่งเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มีทักษะชีวิตที่เพียบพร้อม เพราะว่าเด็กในปัจจุบันเนี่ยออกสู่สังคมน้อยมาก บางคนอาจจะแบบ คือในปัจจุบันคือเคยเห็นที่แบบว่าเขาไปจับโปเกมอนกันนะคะ ต่างคนต่างแบบ คือเขารวมตัวกันเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้มีการพูดคุยหรือว่าอะไรกันเลย คือต่างคนต่างก็แบบว่ามุ่งมั่นที่เล่นจะจับโปเกมอน อยู่แต่กับหน้าจอไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเลย <coughs> แล้วก็อันนี้ภาพมันเป็นภาพที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็มีภาพหนึ่งก็คือ ภาพของการกินข้าวร่วมกันค่ะ คือมีพ่อแม่ลูกนั่งด้วยกัน แต่ต่างคนก็ต่างไม่มีปฏิสัมพันธ์กัน อันนี้มันก็ทำให้เราเริ่มถอยห่างจากการมีทักษะชีวิตที่ดีนะคะ ว่าจะเป็นการสื่อสาร การคิดขั้นสูง เราหมกมุ่นแล้วก็อยู่แต่กับอะไรที่เราสนใจมากเกินไปนะคะ เราจะดึงเด็กออกมายังไง อันนี้เป็นโจทย์ที่สำคัญมากๆ ซึ่งนำมาสู่หัวข้อที่2ใหญ่ๆ คือเราจะจัดองค์ประกอบการเรียนรู้ว่ามีอะไรบ้างในหนังสือ ให้เนื้อหาไว้ว่า ในหนังสือให้เนื้อหาไว้ว่านะคะ มี2องค์ประกอบ คือการสร้างบรรยากาศเชิงบวกนะคะ สร้างบรรยากาศเชิงบวกในห้องเรียนหรือว่าในชีวิตประจำวันเราจะสร้างบรรยากาศเชิงบวกได้ยังไง 2 กิจกรรมการเรียนรู้นะคะจะเสริมสร้างอะไรจัดกิจกรรมเนื้อหายังไงให้มันโดดเด่นชัดเจนแล้วก็ เด็กๆชอบอะค่ะ อย่างเช่นเรื่องของพี่ประภาพรนะคะที่สอนภาษาอังกฤษเรื่อง fruit นะคะ ตอนแรกพี่เขาก็บอกว่าจะใช้แค่เกมในการทำกิจกรรม แล้วสุดท้ายเนี่ยปัญหาก็เกิด เพราะว่าการจะเล่นเกมเนี่ยพี่เขาก็ให้น้องๆจับคู่หรือว่าจับกลุ่มแบ่งกลุ่มใช่ไหมคะ ในความเป็นจริงเนี่ยก็คือเราก็ต้องคละเด็ก เด็กเก่งกับเด็กอ่อนให้มันปนๆกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ <coughs> แต่ ก็คือปัญหาก็คือเด็ก ไม่สนุกไปกับ กิจกรรมทั้งๆที่พี่เขาออกแบบเกมมาได้ดีมากๆเลยนะคะ ใช่แต่เด็กแบบบอกว่าไม่อยากจับกลุ่มเพราะว่าไม่ชอบคนนี้ ไม่อยากทำเพราะว่าไม่ได้อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ประภาพรก็เลยเปลี่ยนวิธีการค่ะคือ ใช้นิทานเข้ามาเกี่ยวข้องในการสอน อย่างเช่นเจ้ากระต่ายน้อยจอมเลือกกินนะคะอันนี้เนี่ย นำมาสอนในเรื่องของคำศัพท์ให้เด็กเนี่ยได้เห็นภาพแล้วก็อินตาม แล้วก็ แถมยังมีการสอดแทรกข้อคิดนะคะหรือแนวคิดให้กับนักเรียนเพื่อให้ นักเรียนของพี่เขาเนี่ยเห็นคุณค่าของเพื่อน ในวัยเด็กเท่านี้เนี่ยนะคะเขาก็จะชอบอะไรที่มันตื่นเต้นชอบอะไรที่มันเป็นแบบจินตนาการนะคะเป็นนิทานเป็นสัตว์อะไรน่ารักน่ารักนะคะ คือเรา จะต้องเอาทฤษฎีที่เราเรียนรู้มาเนี่ยมาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมให้มันแบบโดดเด่นซึ่งมัน ก็จะต้องมีการบิวนะคะมีการให้แรงบันดาลใจกับผู้เรียนค่ะ แล้วทำไมแรงบันดาลใจ ถึงเป็นสิ่งสำคัญนะคือในอดีตเนี่ย หนูก็เคยมีแรงบันดาลใจกับ เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่น การ ได้ยินได้ฟัง เรื่องราวความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นของ เพื่อน ของครูบาอาจารย์ แบบว่าเขาถึง เป้าหมายถึงจุดสุดยอดไม่ว่าเป้าหมายของเขาไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่นะคะแล้วก็แบบ อันนี้เนี่ยคือ มันก็เป็นฟีลที่แบบ คือเราฟังแล้วเราชื่นชมอะเรารู้สึกแบบ มันเป็นแรงผลักดันเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งที่แบบว่า มันทำให้เราแบบอยากอย่างนี้บ้าง อาจารย์เนี่ยนะคะได้เขียนหนังสือผ่านครูปาผู้เฒ่า ซึ่งไปบิวให้กับ ลูกปลาน้อยนะคะว่าการสอนเนี่ยมันจะต้องค่อยๆดันค่อยๆทำกันไปนะคะ keyword ก็คือหากว่าเราพอใจเนี่ยก็จงหยุดเถอะ ถ้า เราพอใจที่จะเป็นแบบเนี้ย อาจารย์ก็ไม่ได้บังคับค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราอ่ะอยากที่จะพัฒนา ก็ต้องรีบตามมาให้เร็วที่สุดนะคะก็ ต้องเก็บ skill ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเวลาอ่านหนังสือการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมาเรียน เช่น อัดคลิปมาแล้วก็มาสอนในห้องเรียนนะคะ แล้วก็ ถือเป็นการได้ทบทวนกันไปด้วยนะคะ แล้วก็ การจดเลคเชอร์ต่างๆเนี่ย ถ้าเราตั้งใจมุ่งมั่นพากเพียรจริงๆ มันก็ จะพาเราไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอจบเรื่องของเหตุผล ความสำคัญสิ่งที่มันท้าทายในการที่จะสอนทักษะชีวิตผ่านวิชาเนี่ยคือการที่มีของวิเศษหนึ่งชิ้น ที่จะนำเด็กนำครู หรือว่านำการเรียนการสอนเนี่ยไปสู่จุดสุดยอดหรือจุดมุ่งหมายที่ดี มันจะต้องมีประสบการณ์นะคะ ครูปาผู้เฒ่าเนี่ยก็ ยกไว้ประมาณ6เลเวลค่ะ เรามาดูเลเวลที่1นะคะ ก็เลเวลที่1เราก็จะพูดถึงการจัดองค์ประกอบ ในการจัดการเรียนรู้ มันจะมีอะไรบ้างล่ะ มันก็จะมีเรื่องของ การจัดการชั้นเรียน บรรยากาศในชั้น การจัดบรรยากาศในชั้นเรียนเชิงบวก หนูชอบอันนึงก็คือ อันที่มีการจัดการเรียนการสอนแบบการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ค่ะ มีการแคปหน้าจอ รุ่นพี่สะท้อนว่ามีการเปิดเพลง มีการให้เราไปฟังเพลง หรือว่าดวลสติกเกอร์กันค่ะ หนูเคยอ่านในหนังสือเล่มก่อนๆนะคะ ก็คือมีการดวลสติกเกอร์เกิดขึ้น ทำให้เราเห็นว่าในออนไลน์เนี่ย มันก็สนุกได้นะ อันเนี้ย ถือว่าจัดเป็นการสร้างบรรยากาศเชิงบวกที่ดีเลย ทำให้เด็กบางคนเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไม่ง่วงค่ะ อยากที่จะมานั่งเรียนนั่งฟัง และอีกอันหนึ่งก็คือ การแข่งขันที่มันตื่นเต้น การที่ มีเด็กมาสายแล้วเราไม่ได้ว่ากล่าวทำโทษโดยตรง แต่ว่าจะเป็นการให้แรงเสริมหรือว่าการที่ให้ออกไปใบ้คำอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการสร้างบรรยากาศเชิงบวกที่ดี เพราะว่าเด็กจะไม่รู้สึกว่าเสียหน้าหรือว่าเสียเซลฟ์ แต่เขาจะตระหนักรู้ด้วยตัวเขาเองว่า อ๋อ เนี่ย เราผิดนะที่มาสายอะไรประมาณนี้ค่ะ คือมันก็เขาจะตระหนักรู้อะ โดยที่เราไม่ต้องไป ว่าอะไรเขาเลย เลเวลที่2นะคะ ก็ 2.1 ก็จะเป็นแรงบันดาลใจค่ะ การเปิดใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เปิดใจเด็กยังไงล่ะ เปิดใจโดยการบิ้วอารมณ์ จะบอกว่ามันดีแค่ไหนล่ะที่เรา จะเป็นครูมืออาชีพในวันนี้ได้เลยนะ หนูชอบคำนี้มาก แล้วก็ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าจิตวิญญาณความเป็นครู เราจะเป็นครูมืออาชีพได้เลย ตอนนี้มันรู้สึกว่าแบบ แค่นี้มันก็ได้รับแรงบันดาลใจแล้วนะ แค่แบบครูมืออาชีพอะแล้วรุ่นพี่หลายๆคนในเลเวล 2.1 นี้ก็ที่เขาออกมาพูดถึงประสบการณ์ เขาได้อะไรที่มันเยอะมากๆ จากการสอนทักษะชีวิต การสอนโดยใช้อันทิก เคสของพี่ปลากันวรานะคะ พี่ประภาพร พี่ตะวัน แล้วก็ พี่รัตนวดี ทั้ง 3-4 ท่านเนี่ยนะคะ เราก็ได้เห็นพัฒนาการของรุ่นพี่ตั้งแต่เลเวล 1 นะคะ จน จากที่เขาแบบมักจะปิดกั้นตัวเอง เฮ้ย รู้สึกแบบ ฉันทำไม่ได้หรอก มันยาก แต่ว่าสุดท้ายนะคะ เขาก็เปิดใจจนที่แบบจนทำมันได้นะคะ ซึ่งเราก็ได้เห็นในหนังสือแล้ว เราก็คิดว่า แล้วเรายังจะปิดกั้นตัวเองอีกหรอ หลายคนนะคะ ตั้งคำถามสะท้อนออกมาว่า งานครูเยอะ งานเราก็เยอะ งานโน่นงานนี่เยอะ ทำไม่ทันหรอก การอัดคลิปอะไรนี่ แต่ว่าพอมองกลับไปนะคะ แบบ เฮ้ย จริงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้ใช้เวลานานขนาดนั้น ขอแค่เปิดใจแล้วก็ตั้งใจที่จะทำอะค่ะ สิ่งสำคัญของการที่จะเป็นครูมืออาชีพได้เนี่ย ก็ต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ดีนะคะ ต้องแบ่งเวลาให้เป็น ต่อไปเราก็มากันที่เลเวล 2.2 นะคะ เรื่องของ การทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเข้าไว้นะคะ ก็คือการที่เราจะสอนวิชาใดวิชาหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพันธุศาสตร์ เรื่องของการคูณ การบวก การลบ การหารนะคะ ซึ่งคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นอะไรที่สอนยากมากๆ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติวิชาค่ะ แต่ เมื่อเราเรียนทักษะวิชาผ่านมาแล้วนะคะ เราก็จะรู้เลยว่ามันไม่ได้ยาก การสอนเรื่องการบวกลบคูณหารเนี่ย เราสามารถทำตามระเบียบวิธีของการบวกลบคูณหารได้ แต่ว่าเราก็ยังสอดแทรกคุณลักษณะต่างๆของผู้เรียน สอดแทรกทักษะชีวิต สอดแทรกความสนุก ความตื่นเต้นเร้าใจ สอดแทรกคุณธรรมต่างๆไว้นะคะ อันนี้เนี่ยเราเห็นจากรุ่นพี่ อย่างเช่นนิทานกระต่ายน้อยจอมเลือกกินเนาะ แล้วก็อย่างพี่มัสกัตนะคะ ในการนำเสนอวิจัย พี่เขาก็ได้เอาเรื่องของการขอพรจากนางฟ้ามาใช้ในการสอนเรื่องของการคัดลายมือนะคะ อันนี้ถือว่า ดีมากเลยค่ะ เลเวลที่ 2.3 นะคะ คือ การที่เราเนี่ยได้มีพัฒนาการ เช่น รุ่นพี่คนหนึ่งได้เขียนสะท้อนว่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่เข้ามาเรียนเนี่ย แล้วก็ได้รู้จักอาจารย์อภิชา มันเป็น อะไรที่ยากมากๆ แล้วก็ กดดันค่ะ รู้สึกกดดันไปเอง หนูเองก็เคยคิดแบบนั้นนะคะ แบบ แต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาอ่านคลิปนะคะ หนูแทบจะอ่านตามหนังสือเลยอะ ตะกุกตะกักมาก ย้อนกลับไปดูแล้วแบบว่า คือคิดว่าทำไมคือตอนนี้คิดว่าตัวเองทำได้ดีกว่านี้นะ คลิปที่เคยทำนะคะ ก็มันก็เป็นเหมือนหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนาะว่าเราอะเมื่อก่อนเราเคย ทำแบบนี้เลเวลนี้ ต่อมาเราทำอย่างนี้ แล้วตอนนี้เราเป็นแบบนี้นะ อะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะในการจัดการเรียนรู้แบบนี้ เราก็สามารถได้เห็นแบบพัฒนาการวิวัฒนาการของเราว่าตอนนี้เราอยู่ถึงจุดตรงนี้แล้วนะ เรามี พัฒนาการขึ้นหรือว่าเราถอยลงอะไรแบบนี้ค่ะ ต่อไปเลเวลที่ 2.4 นะคะ คือการมองให้ไกล มองยังไงนะคะ ก็คือมองจากประสบการณ์รุ่นพี่อะค่ะ เอารุ่นพี่มาเป็นแบบอย่าง ถ้าพี่เขาทำได้ ยังไงเราก็ทำได้ ใช่ไหมคะ คือถ้าคนอื่นทำได้ ทำไมเราจะทำไม่ได้ ขอแค่เราตั้งใจเปิดใจอย่างที่พูดมานะคะ ต่อไปเลเวล 2.5 นะคะ คืออย่าด่วนสรุปค่ะ เพราะว่าการที่เราจะสอนสิ่งต่างๆเนี่ย การที่เรา จะได้เรียนรู้อะไรยากๆนะคะ เราจะมาด่วนสรุปว่าเราไม่ทำ เราทำไม่ได้หรอก เราไม่เอาอย่างนี้ มันไม่ได้นะคะ แบบ ถ้าเราไม่เป็นครูมืออาชีพ ตั้งแต่วันนี้เนี่ย พอ เราไปออกสู่สนามรบอันนี้เปรียบเทียบนะคะ หรือว่าเราไปสอบกับคนอื่นอย่างเงี้ย เรามีโอกาสสูงมากเลยนะคะที่เราจะแพ้ เพราะว่าเราอะ อยู่เลเวลเดียวกับเขาหรือว่า เข้าใจไหมคะ คือ แต่ว่าถ้าเลเวลเรา up ล่ะ เรา up เรารีบ up ก่อนที่เขาจะ up เนี่ย เราก็มีสิทธิ์ที่จะชนะนะคะ ต่อไปเลเวลที่ 3 เลเวลสุดท้ายนะคะ เราก็จะพูดถึงคำตอบสุดท้ายของการเรียนการสอน ซึ่ง อันนี้แค่อ่านของรุ่นพี่หลายๆคนนะคะ คือมันเป็นคำตอบเดียวกันเลย ก็คือแต่ละคนเนี่ยได้เห็นพัฒนาการของตัวเอง ได้เห็นความภาคเพียร เห็นความพยายาม แล้วก็เห็นสีหน้าอารมณ์ภาษาที่ไม่ได้เขียนไว้ ว่าแบบ เราอะมาเจอคนคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แล้วก็แต่ละคนเนี่ย ก็ต้องใช้พลังชีวิตในการต่อสู้ อาจารย์เองก็ใช้พลังชีวิตในการสอนเรา ทุกคนต้องใช้พลังชีวิตเป็นจำนวนมาก บางครั้ง เราก็เผลอเนาะ เราก็เผลอลืมที่แบบสูบเอาพลังชีวิตของใครคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นนะอาจจะเป็นคนที่เรารักก็ได้นะ แต่ว่า ทำให้มันเป็นแง่คิดที่มัน คือ ซึ่งคนนั้นอาจจะเป็น คนที่เรารัก เป็นคนที่สำคัญกับเรา แต่เราดันไม่ทำให้เป็นแง่คิดที่มันสำคัญมากๆนะคะ เรามองข้ามเนาะ คำตอบจากสิ่งที่ได้เรียนรู้โดยการ เก็บเป็น keyword สำคัญนะคะ ก็คือ เราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่น่าคบหามากขึ้นนะคะ เป็นคนที่ น่าคบขึ้นเพราะอะไรนะคะเพราะว่า เราได้ ผ่านการพวกนี้มาน่าจะเป็นการได้เรียนรู้ทักษะชีวิต ได้เรียนรู้การเป็นครูมืออาชีพ การเป็นคนแบบที่ คือภาพสุดท้ายที่อาจารย์มองเห็นเหมือนกับ ภาพยนตร์ที่มันมีภาพ storyboard ภาพหนึ่งภาพสุดท้ายที่อาจารย์มองเห็นเราก็คือแบบ เห็นคนคนนั้น คือเขาอาจจะใส่ชุดครุยเนาะหรือคนคนนั้นเขาอาจจะรับราชการ แต่ขอเดาเลยว่าภาพสุดท้ายที่อาจารย์มองเห็นเราคือแบบ เป็นภาพที่เราประสบความสำเร็จอะ ภาพที่เรามองตัวเองบางที มันอาจจะยังไม่เท่าที่อาจารย์มองก็ได้นะ แต่ว่าเราก็ต้องมองภาพตัวเองให้เป็นภาพที่แบบว่า เราต้องประสบความสำเร็จนะ อะไรอย่างนี้นะคะ คืออยากขอบคุณหนังสือเล่มนี้นะคะ เพราะว่า คือ เราได้เห็นเรื่องของข้อคิดการสอนแล้วก็เห็นประสบการณ์รุ่นพี่หลายๆคน แต่ละคนที่ผ่านเรื่องราวชีวิตมามากมายเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ ถือว่าเราก็ได้เรียนรู้ค่ะ เป็นบทเรียนที่ดีเลย ได้เรียนรู้เรื่องราวของการสอนโดยใช้ความรู้สึกแล้วก็ เอามานำการสอน นะคะ คือ การใช้ความรู้สึกนำการสอนนะคะ เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ